เห็น 3 แนวทาง นั่นเป็นแนวทางที่คณะอนุกรรมการมีการไปสรุปมา แล้วก็จะต้องไปเสนอชุดใหญ่นายกรัฐมนตรีนั่งเป็นประธาน
ค่ะ
เดี๋ยวเคาะออกมาอีกที
ครับ
อืม
ก็ไม่แน่นะ หลายคนบอกว่านายกอาจจะเอารูปแบบใหม่ใช้เกณฑ์เหมือนเดิมเลย
อา
แจกทุกคนก็เป็นไปได้หรือเปล่า
เออ ค่ะ
ครับ
แต่แน่นอนว่าถ้าจะแจกทุกคนมันก็มีเรื่องของที่มาของเงินอยู่ดี
ใช่แล้วครับซึ่งที่มาเรื่องของเงินเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะและแนวทางหนึ่งในการหาแหล่งที่มาของเงินที่จะนำมาใช้ในโครงการนี้ก็คือเรื่องของการกู้เงินจากธนาคารออมสินครับในด้านหนึ่งก็ทำให้ลูกค้าของธนาคารออมสินเนี่ยก็ถึงขั้นต้องไปสอบถามกับทางธนาคารกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
เมื่อถูกลูกค้ามาถามท่ามกลางตอนนี้ที่ยังไม่ได้ข้อสรุปนะครับว่ารัฐจะกู้เงินไปแจกเงินในโครงการดิจิทัลจริงหรือไม่ก็ทำให้ทางธนาคารต้องให้เจ้าหน้าที่คอยอธิบายทำความเข้าใจกับประชาชนครับ บางสาขาเนี่ยคุณผู้ชมถึงขั้นมีการติดประกาศข้อความประชาสัมพันธ์ด้วยกระดาษ A4 กันเลยนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนโดยมีข้อความแบบนี้ครับ ด้วยขณะนี้ธนาคารออมสินยังไม่ได้รับนโยบายให้ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับมาตรการเงินดิจิทัลกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล อย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าการดำเนินงานของธนาคารออมสินอยู่ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และดำเนินการโดยคำนึงถึงความคุ้มค่าซึ่งไม่สร้างความเสียหายต่อลูกค้า และการดำเนินธุรกิจของธนาคาร และก็ทีมข่าวก็เลยสอบถามลูกค้าธนาคารถึงที่มาเรื่องของเงินก็พบว่ามีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยครับ
ไม่เห็นด้วยครับ เพราะว่ามันเป็นการที่ว่าจะเพิ่มภาระหนี้สาธารณะเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นควรที่จะกระตุ้นฐานราก โดยตรง แต่ว่าเป็นเรื่องพวกภาคเกษตรซะมากกว่า นะครับเพราะว่าการกู้ เงินในอนาคตมาใช้ล่วงหน้าก่อให้เกิดหนี้สาธารณะโดยที่ลูกรุ่นลูกเรารุ่นหลานเราจะใช้ไม่สิ้นสุดครับ
ก็เห็นด้วยครับ <laughs> คนไม่มีตังค์ก็จะได้มีตังค์ใช้กัน
หมายถึงเห็นด้วยกับนโยบายเงินดิจิตอลเหรอคะ
ใช่ครับ แต่มัน4 กิโล ลำบากถ้าเหมือนเขาอยู่ไกลๆอย่างนี้ ขยายพื้นที่เพราะว่า4 กิโลมันสั้นไปใช่ไหมฮะสมมติผมอยู่ อำเภอกันตังอย่างนี้ผมอยู่ควนธานีต้องไป นู่นลงไปในอำเภอนู่นครับ ตั้งเกือบ20 กิโล
แต่จะกู้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องดูในหลายมิติหนึ่งในนั้นก็คือมันขัดต่อกฎหมายหรือไม่นะครับจริงๆมันก็มีการส่งเรื่องนี้นะครับไปยังคณะกรรมการกฤษฎีกาให้ตีความครับว่าขัดต่อข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องหรือไม่ ล่าสุดครับก็ได้มีการทำหนังสือตอบกลับมาแล้วครับ ว่าจากการตีความตามพระราชบัญญัติธนาคารออมสินเพื่อดำเนินนโยบายตามข้อกฎหมายฉบับนี้ ทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเห็นว่าไม่สามารถดำเนินการได้นะครับเพราะว่าขัดต่อข้อกฎหมายและผิดวัตถุประสงค์ของธนาคารออมสินซึ่งไม่สามารถให้รัฐยืมเงินได้ครับ
ค่ะจริงๆคือทางรัฐบาลเนี่ยถามกฤษฎีกาไป3ข้อนะคะหนึ่งในนั้นก็คือกฎหมายที่เป็นเกี่ยวข้องกับธนาคารออมสินก็มีความชัดเจนว่ากฤษฎีกาก็ตีความมาแล้วว่าถ้าจะกู้จากออมสินเนี่ยไม่สามารถทำได้ก็ตัดไปนะคะก็จะต้องไปหาแหล่งเงินอื่นๆที่จะมาใช้ในโครงการนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ติดตามต่อว่าเงินดิจิทัลเนี่ยจะได้ทุกคนหรือเปล่าแล้วก็จะได้เมื่อไหร่ซึ่งจะเป็นไปตามที่บอกเอาไว้หรือเปล่าก็คือ1
ครับ ไม่ได้
กุมภาพันธ์ 2567 แต่ว่าถ้าดูจากซุ้มเสียงของคุณจุลพันธ์แล้วมีความเป็นไปได้เหมือนกันนะว่า
ครับ
ครับ
ไตรมาสที่1ของปีหน้าอาจจะยังไม่ได้รับเงินนะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะ
ไม่ทัน
ครับแต่ถ้าไตรมาส 2 ก็อาจจะยังทันสงกรานต์อยู่นะครับก็อาจจะเป็นความหวังในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อยู่นะครับก็ติดตามกันต่อเดี๋ยวเราจะทยอยอัปเดตให้เรื่อยๆให้ได้ติดตามกันแบบนี้นะครับ